นี่แหละครับ ผมดั้นด้นขับรถมา 400 กว่ากิโล ผมมาเพื่อสิ่งนี้ครับ แม่น ผมมาซื้อซี้นโลนึงแล้วผมก็ขี่รถกลับกรุงเทพฯ โอ้ย ให้ตายเถอะซาร่า บ่แม่น อันนี้แวะซื้อซี้นไปลาบครับผม แวะซื้อซี้นไปก้อย เพราะว่าผมกลับมาเพื่อไปตากข้าว เอาข้าวขึ้นเล้าให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ครับ
ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคองถ้าลูกหลาน มีโอกาสกะวางแหน่เด้อการงาน คึดฮอดผู้ของทางอยู่บ่อนบ้านนาเฮา บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายในแต่ละวัน ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคองถ้าลูกหลาน มีโอกาสกะวางแหน่เด้อการงาน คึดฮอดผู้ของทางอยู่บ้านบ้านนาเฮา มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแหหาอยู่หากินกับอีพ่อ ไปอยู่เมืองใหญ่ภาพจำเก่าลืมแล้วไปหนอ คันยังคึดพ้อให้ฟ้าวกลับมาเวลายังมี ลูกหล้าเอ๋ยแม่ของทางสู่คำเศร้า ป่านนี้เจ้าเป็นจั่งใดเนาะลูกเอ๋ย สำบายดีบ่คำเป็นคำถามที่คุ้นเคย อาจเป็นคำเชยเชย จากหัวใจผู้เป็นแม่